สวัสดีครับ ผมสุวัฒชัย อิษฎ์สกุลวงค์นะครับ ชื่อเล่นเอกครับ จากกิจการพระคริสต์ธนบุรี ชีวิตผมวัยเด็กผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ แต่ผมเกิดที่กรุงเทพ พ่อแม่เราย้ายครอบครัวไปตอนที่ผมยังเล็กๆอยู่ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยที่บ้านคงทนเราไม่ไหว เพราะว่าด้วยนิสัยที่ดื้อรั้น พ่อบอกกับผมว่าลูกอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ลูกต้องไปอยู่ที่กรุงเทพ ออกจากบ้านมาก็มาเรียนหนังสือที่กรุงเทพที่เทคนิคกรุงเทพนะครับ เรียนสาขาวิชาเคมี จนจบปริญญาตรีด้านเคมีวิเคราะห์ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำงานที่การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย แล้วก็ได้มีโอกาสบรรจุเป็นข้าราชการประจำที่ราชมงคลเทคนิคกรุงเทพนะครับ สอนหนังสืออยู่ 14 ปีด้วยกัน จนผันตัวเองออกมาทำกิจการส่วนตัวครับ ทุกวันนี้ก็มีบริษัทที่รับผิดชอบอยู่ 2 บริษัทด้วยกันครับ คือบริษัท Day Trading กับบริษัท APD Solution นะครับ ชีวิตก็เรียบง่ายนะครับ ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆ จนมีช่วงหนึ่งซึ่งเกิดวิกฤตโควิด -19 เป็นช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตผม เรามีลูกครับคนที่2ที่กำลังจะคลอด ผมทำงานในฝ่าย marketing กับในฝ่ายขายของบริษัท ต้องออกไปเจอผู้คนเป็นปกติของเรา เราชอบอยู่กับผู้คนชอบมีการขายบ้านเนี่ยผมไม่ได้นอนเลยนะครับ เดือนเดือนนึงเนี่ยจะอยู่บ้านสักประมาณ 10 วันไม่เกินนี้ ทีนี้พอมีโควิดเนี่ยผมต้องเปลี่ยนพฤติกรรมจากคนที่ออกนอกบ้าน เป็นคนที่อยู่ในบ้านตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ฟังเสียงลูกร้องไห้ เช้ากลางวันเย็นร้องทั้งวัน ส่วนภรรยาก็วิตกจริตเรื่องเชื้อที่จะติดมากับลูก แล้วก็มีปัญหาเรื่องลูกหนี้เรานะครับ ลูกหนี้การค้าเราเนี่ยเบี้ยวหนี้เรา จ่ายเงินเราไม่ตรงบ้าง ไม่จ่ายบ้าง มีคดีความฟ้องร้องกันบ้าง เงินเก็บที่เรามีอยู่เนี่ยเราต้องเอาไปใช้จ่ายในการจ่ายเงินเดือนลูกน้องนะครับ เผยอีกทีครับผ่านไป 3-4 ปีหนี้สินหลายสิบล้านบาททำให้เราเกิดความเครียดเข้าไปอีก จนตัวเองเนี่ยน้ำหนักตัวลดครับ จากน้ำหนัก 90 กิโลเนี่ยเหลือเพียง 68 กิโล ภรรยาก็สงสัยว่าทำไมคุณไม่ไปทำงานโควิดมันจบแล้วนะแต่คุณยังนอนอยู่ที่โซฟาตัวเดิม คุณไปออฟฟิศคุณก็ไม่นอนหลับ โทรศัพท์ก็ไม่รับ เหมือนอยากอยู่คนเดียว จนแฟนบอกว่าไม่ไหวแล้วเธอ ฉันต้องการพ่อคนเดิมของลูกๆ ต้องการสามีที่เข้มแข็งที่จะออกไปทำงานที่จะไปต่อสู้เพื่อครอบครัว ไม่ใช่มานอนจมปลักอยู่กับปัญหาแบบนี้ ภรรยาผมบอกว่านี่มันไม่เคยฆ่าใคร แต่ความรู้สึกต่างหากที่มันฆ่าคน จนมาวันหนึ่งผมนั่ง search โทรศัพท์นะครับ นั่ง search หาข้อมูลว่าชีวิตเนี่ยคืออะไร ผมเกิดมาทำไม และผมจะอยู่ไปเพื่อใคร ยิ่งผมค้นหา ผมก็จะเจอ feed เกี่ยวกับพระเจ้าเยอะมาก แต่ผมยิ่งศึกษายิ่งอ่าน ผมก็ยิ่งไม่เข้าใจครับ จนวันหนึ่งผมคิดว่าเอาละ ผมตัดสินใจไปโบสถ์ดีกว่า ผมก็ search ง่ายๆว่าโบสถ์ใกล้ฉัน ก็ขึ้นมาว่ามีโบสถ์หนึ่งกิจการพระคริสต์ธนบุรี พอวันอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยผมก็ไปโบสถ์จริงๆครับ ผมก็เดินเข้าไปเลย ก็เจอพี่คนหนึ่งบอกว่าน้องมาทำอะไรครับ ผมมาครั้งแรกครับ โอเค น้องกรอกข้อมูล ตามสะดวกเลยน้องนั่งรอนะครับ ผมก็นั่งรอจนกระทั่งเริ่ม นมัสการพระเจ้า มีคนร้องเพลงเต็มห้องเลย มีคน อธิษฐานเผื่อกัน มีคนนั่งคุกเข่า บางคนมีน้ำตา บางคนมีการร้องไห้ ผมรู้สึกเอ๊ะ ผมมาผิดที่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ สิ่งที่ผมต้องการคือความสงบ มันสงบจริงไหม จนผมมองเห็น ช่วงหนึ่งครับ ช่วงคำพยาน ผมเจอเพื่อนบ้านผมครับ คือคุณน้ำผึ้ง อยู่ในคำพยาน ซึ่งผมบอกตามตรงผมซาบซึ้งมาก พอพี่ปั้นเนี่ยวันนั้นพี่ปั้นบอกว่ามีใครจะออกมารับเชื่อพระเจ้ามั่ง ผมไม่ลังเล ผมเดินออกไปรับเชื่อในทันทีครับ แต่ในใจเราเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เชื่อ 100% นะว่าพระเจ้ามีจริงเหรอ พระเจ้าจะช่วยผมได้ไหม และพระเจ้าอยู่ตรงไหนล่ะ แต่ผมก็ยังมีคำถามในใจตลอดเวลาว่า เอาละ เดี๋ยวจะหาคำตอบกัน ผมก็เฝ้าอธิษฐานตลอดนะครับ พระเจ้าก็ ไม่ตอบคำอธิษฐานผมเลย จนวันหนึ่งผมขับรถไปรับลูกกับภรรยา มีเสียงกระซิบข้างหูผมบอกว่าให้ระวังจะมีหมาตัดหน้ารถเรานะ ให้ลูกนั่งคาร์ซีท ผมก็ตะโกนบอกแฟนว่าเธออย่าให้น้องเจอซี่กับน้องเดซี่เล่นกันในรถปีนป่ายไม่เอานะ ไปนั่งคาร์ซีทคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย พอมีเสียง คาดเข็มขัดคลิกปุ๊บเนี่ย มีหมาออกจากพุ่มไม้ตัดหน้ารถเราจริงๆครับ ผมก็เบรกเต็มแรงครับ สุดท้ายก็ทั้งคน ทั้งรถทั้งสุนัขก็ปลอดภัยครับ ผมก็ยังไม่เชื่อพระเจ้าอีกด้วยความที่เป็นคนดื้อรั้นนะครับ จนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปค่ายกันครับ วันหนึ่งผมก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเรายังไม่มีไบเบิลอยากจะซื้อไบเบิลสักเล่มหนึ่ง เราก็พอช่วงจะพักเที่ยงเนี่ย เราก็ไปร้านหนังสือหน้าห้องประชุม คนขายก็บอกว่าสนใจไบเบิลหรอคะ ถ้าน้องสนใจซื้อเลยค่ะตัดสินใจเลยนะคะ เหลือแค่เล่มเดียว ทีนี้เนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ภรรยาผมโทรมาบอกว่า เธอลูกๆหิวข้าวแล้ว ห้องพักเราอยู่ไกล เธอขับรถมารับเราได้ไหม ผมก็เลยบอกคนขายว่าพี่เดี๋ยวผมมาซื้อนะครับ คนขายบอกมันเหลือเล่มเดียวนะน้อง พี่ไม่รู้ว่าใครจะซื้อหรือเปล่า พี่อาจจะจองให้น้องไม่ได้นะครับ บอกผมไม่ทันครับพี่ขอไปรับลูกก่อน ผมก็หยิบไบเบิลขึ้นมาอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ถ้าพระเจ้ามีอยู่จริง หนังสือเล่มนี้เป็นของผม พระเจ้าสำแดงฤทธิ์ให้ผมเห็นว่า พระเจ้าจะเก็บหนังสือให้ผม ถ้ามันเป็นของผม ขอให้เป็นของผมนะครับ อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ผมก็วางหนังสือลงครับ วางไบเบิลลง แล้วผมก็ไปรับลูกกับภรรยามาทานข้าวเสร็จปุ๊บ รีบวิ่งขึ้นมา จะมาซื้อหนังสือเล่มเดิม คนขายบอกว่าขอโทษนะคะน้องมีพี่คนหนึ่งซื้อไปแล้ว เอาละไม่เป็นไร คนตั้งเป็นพันคนใครอาจจะซื้อก็ได้ ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ พอหลังจากนั้นสัปดาห์กว่าๆกลับมาเรียนกันที่โบสถ์นะครับวันอาทิตย์ผมเรียนพวอกับพี่หมอภาคกับพี่แอล พี่แอลพูดกับผมว่าคุณเอกคะ พี่มีของขวัญจะให้คุณเอกนะคะ เขาก็หยิบหนังสือออกจากถุงขึ้นมาปรากฏว่าเป็นไบเบิลเล่มที่ผมถือไว้วันนั้นครับ เขาบอกว่าพี่ตั้งใจจะซื้อให้คุณเอกพระเจ้าให้พี่เอามาให้คุณเอกค่ะ ผมรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวครับแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งมากว่าแบบ สงสัยพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเราผ่านคนอื่น ผมเริ่มเชื่อพระเจ้ามากขึ้นนะครับเริ่มมีความเชื่อที่เข้มแข็งขึ้น แต่ว่าก็มีจุดเปลี่ยนอีกครับด้วยความที่เรามีความเชื่อเดิมคนรอบข้างเรามีความเชื่อเดิมที่ค่อนข้างจะฝังลึก เราอยู่กับเขาเราเหมือนเป็นแกะดำผมรู้สึกว่าการเป็นคริสเตียนมันยากเหลือเกินทำไมทุกคนจะต้องมองเราแบบแตกต่างแปลกแยก ผมก็เลยรู้สึกว่าพระเจ้าถ้าผมเลือกทางเดินนี้ เป็นทางที่ถูกต้องพระเจ้าช่วยบอกผมหน่อยว่าผมเลือกถูกแล้วผมจะไม่หันกลับไปทางเดิมอีกต่อไปพระเจ้าช่วยตอบผมหน่อยจนวันหนึ่ง มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับผมไม่รู้จักน้องเป็นการส่วนตัวขออนุญาตเอ่ยนามเขาชื่อน้องลินนะครับ หลังจากเลิกเรียนพวอเนี่ยน้องเดินมาถามผมว่าพี่สะดวกคุยกับหนูไหมคะหนูเป็นเรื่องจะมาบอกพี่ค่ะพระเจ้าให้หนูมาบอกพี่ว่า พี่มาถูกทางแล้วค่ะ พี่เชื่อหนูเถอะว่าหนูกับความเชื่อเดิมหนูทำมาทุกทางแล้วค่ะทุกอย่างที่คนอื่นทำหนูทำมาหมดแล้วหนูลองมาหมดแล้วแต่มันเทียบไม่ได้เลยค่ะกับการมาโบสถ์พี่มาถูกทางแล้วค่ะพระเจ้าอวยพรพี่นะคะสวัสดีค่ะแล้วน้องก็เดินจากไปครับ ผมรู้สึกว่าพระเจ้ามีอยู่จริงและพระเจ้าไม่ได้ไปไหนพระเจ้าตอบคำอธิษฐานผ่านพระเจ้าเองและผ่านพี่น้อง จนผมบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าผมเหลืออยู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมต้องการให้พระเจ้าช่วยคือ ความเชื่อเดิมของผมเนี่ย เวลาที่ผมนอนในกลางคืนเนี่ยผมจะถูกผีอำบ่อยครั้งมากๆและมันรู้สึกมันทรมานเหลือเกิน ผมก็ไปถามอาจารย์สนิทครับอาจารย์ครับ ผมเนี่ยถูกผีอำบ่อยมากเลย ผมจะทำยังไงดี อาจารย์ก็ให้คำแนะนำว่า ให้อธิษฐาน แล้วก็บอกพระเจ้าให้พระเจ้าขับไล่แล้วก็อธิษฐานว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าลูกเป็นลูกของพระองค์วันนี้ลูกของพระเจ้าถูกทูตผีปีศาจ สิ่งที่ไม่ดีมาทำร้ายขอพระเจ้ามัดมันไว้จับมันไว้ให้ไปอยู่นรกขุมอื่นอย่าได้มายุ่งกับลูกอีกเลยขอให้ต่อนนี้ในบ้านของลูกมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่สิ่งที่เป็นมงคลกับครอบครัวและกับลูกอธิษฐานขับไล่ทูตผีปีศาจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ตั้งแต่ที่ผมรับเชื่อพระเจ้าวันที่18กุมภาพันธ์2567จนวันนี้ผมไม่เคยมีอาการเหล่านั้นอีกเลยครับ ชีวิตของผม หลังจากที่รับเชื่อพระเจ้าแล้ว ผมดีขึ้นในทุกๆวันนะครับจากคนที่ติดเหล้านะครับสูบบุหรี่เที่ยวกลางคืนเพื่อนมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง ผมกลับมาเป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่รักลูกผมสามารถเล่นกับลูกได้ทุกวันซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยแม้กระทั่งที่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมลูกผมไม่เคยแม้กระทั่งที่จะอุ้มลูก ผมไม่เคยสนใจครอบครัวแต่พระเจ้าเปลี่ยนผมครับ เปลี่ยนผมในทางที่ดีขึ้นใจเย็นขึ้นขับรถช้าลง ให้ความสำคัญกับลูกมาเป็นอันดับหนึ่ง ทุกวันนี้เช้าๆนะครับถ้าใครขับรถผ่านที่ซอยประมวล หน้าโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลมผมจะไปเป็นอาสาจราจรให้โรงเรียนลูกทุกวันนะครับช่วง 6 โมงเช้าถึงประมาณ 7 โมงครึ่งนะครับ กับการที่ผมยืนตรงนั้นทุกวันครับก่อนที่ผมจะมา เชื่อพระเจ้าเนี่ยผมไม่เคยรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ใกล้ๆผมเลยแต่วันนั้นเนี่ยผมมองไปข้างบนตึกยอดตึกกรุงเทพคริสเตียนมีกางเขนที่มองเห็นผมทุกวันเลยครับผมก็จะอธิษฐานหน้าโรงเรียนบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าครับ วันนี้ลูกทำอาสาจราจรหน้าโรงเรียนขอให้เด็กๆเข้าโรงเรียนโดยความปลอดภัยและสวัสดิภาพขออย่าได้มีอุบัติเหตุใดๆเลยผมทำแบบนี้ทุกวันผมรู้สึกลึกซึ้งและติดสนิทกับพระเจ้าตั้งแต่ตอนที่ผมรับเชื่อพระเจ้าครับ ผมอยากจะบอกพี่น้องว่า ไม่ว่าพี่น้องจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ จะเผชิญอะไรก็แล้วแต่ ผมเปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความเชื่อพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาพระเจ้าอยู่กับเราเสมอพระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรา เราไปที่ไหนไม่ต้องกลัวสิ่งใดครับ เราสู้วันต่อวันไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องใดๆก็ตามจะเรื่องหนี้สินจะเรื่องครอบครัวจะเรื่องการเรียนหรือเรื่องอะไรก็ตาม ให้พี่น้องเผชิญให้ได้ครับ ผมผ่านมาได้พี่น้องก็ผ่านมาได้ครับ ผมมีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งครับของฟิลิปปีบทที่4ข้อที่13ซึ่งผมใช้ทุกวันนะครับสู้วันต่อวัน พระคัมภีร์กล่าวว่า ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกสิ่งโดยพระองค์ผู้เสริมกำลังข้าพเจ้าขอพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ